บุกเซ็นทรัลรามอินทราพามากินเนื้อสะเต๊ะร้านบังฟารุกค่ะ ร้านบังฟารุกจะอยู่ในห้างเซ็นทรัลรามอินทราชั้นใต้ดินนะคะ เข้ามาในห้างเราก็ลงบันไดเลื่อนไปหนึ่งชั้นนะคะ เราก็จะเจอ food court เลยค่ะ แลกเงินให้เรียบร้อยนะ เดินเข้ามาด้านในเราจะเจอเดลิควีนนะคะ แล้วก็ร้านอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นเลยค่ะ นี่เมนูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ไก่สะเต๊ะเนื้อสะเต๊ะเมนูขนมปังต่างๆนะคะ จริงๆร้านนี้เขารับทำข้าวกล่องออกนอกสถานที่ด้วยนะคะ ใครที่จัดงานอีเวนต์งานประชุมนะคะ อยากได้เมนูอาหารของร้านนี้ก็โทรไปติดต่อเบอร์นั้นได้เลยนะคะ ในป้ายเลย นี่รอไม่นานเราก็ได้เมนูเนื้อสะเต๊ะไก่สะเต๊ะมาทานแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะ อยากจะบอกน้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะทุกคน เรารู้สึกว่าเราอยากได้เพิ่มอีกอ่ะ กินไปมันเพลินมากๆ จิ้มไปนะโอเค แล้วก็เนื้อไม่เหนียวนะคะ ไก่นุ่มมากบอกเลยรสชาติเข้มข้นสุดๆ กินคู่กับขนมปังก็คือเข้ากันมากทุกคน เป็นอีกร้านที่อยากแนะนำนะคะสำหรับพี่น้องมุสลิมถ้ามาย่านรามอินทรานะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะ ร้านอาหารอิสลามในห้างนะคะ มีมุสลิมเป็นเจ้าของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เห็นแบบนี้แล้วอุ่นใจค่ะ มากี่ทีก็ไม่ต้องกลัวหิวแล้วนะคะ มาต่อที่เมนูขนมปังค่ะ เราสั่งเป็นหน้านูเทลล่านะคะ แล้วก็เนยนมน้ำตาลนะทุกคน อร่อยมาก ขนมปังเขานุ่มอ่ะ อยากให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันแบบฉ่ำมากๆ ลองกดให้ดู เนี่ยมันดีนะ อยากให้ทุกคนมาลองดูนะคะ การเดินทางนะคะก็คือมารถไฟฟ้าสายสีชมพูได้เลยนะคะ ลงที่สถานีรามอินทราสามนะคะทุกคน ลงสถานีแล้วออกทางออกที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเจอห้างเซ็นทรัลรามอินทราแล้วค่ะ ร้านบังฟารุกอยู่ในห้างเซ็นทรัลรามอินทราชั้นใต้ดินโซน food court นะคะ เปิด สิบโมงถึงสามทุ่มทุกวันเลย อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ